ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าอยากจะถูกหวยต้องทำอย่างไร วันนี้ช่องของพวกเราจะได้นำเสนอหากปลดล็อกกรรมวิธีแก้เคล็ดคนไม่มีโชคก็จะมีโชคคนที่ไม่ถูกหวยก็จะถูกหวยท่านผู้ฟังหากท่านไหนที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านผู้ฟังจะได้รับฟังคลิปต่อไปนี้ คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเพราะเหตุใดเราจึงไม่ถูกหวยอยากถูกหวยจนต้องไล่ตามเลขเด็ดเต็มไปหมดแต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังซอกซ้ำอีกตามเคยแต่บางคนกลับซื้องวดนี้ก็ถูกเอาถูกเอาเพราะอะไรเอาเลขเด็ดมาจากไหนทำไมถึงถูกบ่อยจังจึงเกิดเป็นคำถามอยู่ในใจหลายๆคนว่าคนดวงดีดวงเฮงเขาซื้อรางวัลที่หนึ่งเขาถูกรางวัลที่หนึ่งตามหน้าเพจข่าวหนังสือพิมพ์เขาทำบุญด้วยสิ่งใดถึงถูกหวยเพราะสิ่งใดถึงโชคดีอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ทำบุญเหมือนกันแต่ทำไมทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะมีโชคซื้อกี่งวดก็ไม่เห็นจะถูกกับเขาบ้าง หลวงพ่อฤาษีลิงดำเจ้าอาวาสวัดจันทารามวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีที่มีชื่อเสียงในการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานจนได้ญาณสมาบัติ ได้ให้คำตอบกับประเด็นนี้ไว้ว่าคนพวกที่เขาถูกหวยเขาเป็นคนที่ทำบุญด้วยจิตศรัทธาไม่เกี่ยงหน้าไม่ห่วงหลัง เมื่อเกิดศรัทธาก็ทำเลยในขณะนั้นสัพพันทำด้วยใจอันบริสุทธิ์เป็นบุญล้วนๆเขาอาจทำบุญด้วยเงินเพียงเล็กน้อยหรือสิ่งของเพียงเล็กน้อย ซึ่งอาจจะเป็นเงินสองบาทหรือของทานเล็กๆน้อยๆร่วมถวายกับเขาก็ถือว่าเป็นบุญในการทำหรือจะทำบุญ ให้ทานกับคนยากไร้ไร้ศีลไร้ธรรมก็จะมีอานิสงส์ลดหลั่นลงมา การทำบุญด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส ในขณะที่ทำตอนทำอยู่หลังจากทำไปแล้วจะให้อานิสงส์มากหากเราได้ทำบุญกับคนที่มีศีลธรรมหรือภิกขุสามเณรที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่งจะทำให้ คนที่ให้ทานนั้นมีบุญญาบารมี จะทำให้ความโชคดี ความร่ำรวยจะเข้ามาหาคนที่ได้ให้ทานกับท่านเหล่านั้น หากเราทำทานกับสัตว์เดรัจฉาน หรือคนที่ไร้ศีลธรรม บุญอานิสงส์ของเราที่ทำไปก็จะลดลั่นลงมา ดังนั้นหลวงพ่อลิงดำจึงแนะนำให้หากท่านไหนต้องการอยากถูกหวย อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง ต้องหมั่นทำบุญ ทำทาน คนที่เขาไม่ค่อยทำบุญให้ทานในชาตินี้ แต่กลับดวงดี ดีถึงที่สุด ทำสิ่งไหนก็เป็นเงินเป็นทอง ซื้ออะไร เสียงโชคชะตา วาสนา ก็ร่ำรวย ได้กลายเป็นเศรษฐี แต่มองย้อนกลับมาถึงเรา ไม่ว่าจะทำสิ่งไหน ก็ติดขัดไปเสียหมด เพราะอะไรหรือ ก็เพราะบุญญาบารมีในชาติก่อนของเขาที่เขาได้สร้างได้กระทำเอาไว้ จึงทำให้เขาดวงดี โชคดี ไม่ว่าจะทำสิ่งไหน ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ทำให้เขาร่ำรวยได้กลายเป็นเศรษฐี แต่เราไม่ได้ทำบุญให้ทานในชาติก่อนๆ จึงทำสิ่งไหนก็ติดขัดไปเสียหมด เสียงโชคก็อับโชค เสียงชะตาก็ไม่ค่อยจะดี ดังนั้นหากใครที่หวังรวยทางลัด หวังพึ่งโชคชะตา โชคลาภ อยากจะถูกหวยกับเขาสักที อันดับแรกต้องทำพิธี เปิดดวง เปิดโชค เปิดวาสนา ถอนคำสาปแช่งสาบาน คำที่เคยสัญญาเอาไว้ โดยสามารถปฏิบัติตะเตรียมดังนี้ หนึ่ง เตรียมพานดอกไม้ เทียนหนึ่งคู่ ธูปสามดอก ขันห้าหนึ่งขัน เหรียญบาทห้าเหรียญ อธิษฐานต่อหน้าพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า อิมังมิสสาอธิฐานัง ปัจจะทะทาราปิ ทูติยัมปิ อิมังมิสสาอธิฐานัง ปัญจุทัตทาราปิ ตาติยัมปิ อิมังมิสสาอธิฐานัง ปัญจุทัตทาราปิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานและคำสาปแช่งที่ได้บนบานศาลกล่าวสัญญาเอาไว้ด้วยกิเลสตัณหา ด้วยอุปาทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ และด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นไปด้วยพยาบาท เบียดเบียน สิ่งที่สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยศีลธรรม ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมี ข้าพเจ้า อธิษฐาน สาปแช่งเอาไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ ก็ดีด้วยอำนาจพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน พระแม่ธรณีได้โปรดเป็นสักขีพยานในการที่ลูกขอถอนคำอธิษฐานและคำสาปแช่งทั้งหลายทั้งปวง ณถอด มอถอน พุทธเคลื่อนออก ทรายะ สูญหายะ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติที่ผูกกรรมผูกเวรกับข้าพเจ้าทุกท่านทุกคนทุกตนด้วยเถิด สาธุ ระนึกได้ก็ดี ระนึกไม่ได้ก็ดี บัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว โปรดเมตตา อโหสิกรรมต่อกันและกัน นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด เมื่อกล่าวจบแล้ว นำเครื่องไหว้ทั้งหลายไปไหว้บูชาต่อพระประธาน กราบสามครั้ง ระนึกถึงสิ่งที่ท่านต้องการ และทำจิตใจให้สงบ รักษาศีลให้ได้หนึ่งวัน ความโชคดี ความร่ำรวย ดวงชะตาที่เคยตกอับ อับจนหนทาง ก็จะพลิกจากหลังมือก็จะเป็นหน้ามือ สิ่งที่เคยคาดหวัง สิ่งที่ท่านตั้งใจ ก็จะเป็นจริง ดังที่ท่านหวังและตั้งใจเอาไว้ หากท่านไหนทำสำเร็จแล้ว หรือคิดจะทำแล้ว ให้ทำณเดี๋ยวนี้ ให้สวดพระคาถาในใจ ยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ ยิ่งจะเป็นการดี จะเป็นการเปิดดวง เปิดโชค เสริมลาภ เสริมชะตาวาสนา ให้คนที่อับจนจะได้ร่ำรวย กลายเป็นเศรษฐี หากท่านไหนฟังคลิปนี้จนจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และสิ่งที่ท่านต้องการเอาไว้ สิ่งที่ท่านหวัง สิ่งที่ท่านต้องการจะเป็นจริง สมหวังดังใจแน่นอน